เราจะออกจากบ้านนะคะ ไปเก็บดอกทองกวาวหรือว่าดอกจันกันนะคะ ไปกับคุณแม่บ้าน แล้วก็คุณลูก
อันนี้ก็กินได้
กินได้ เขาเรียกดอกจานค่ะ หรือว่าดอกทองกวาว
พี่ซิมเคยต้มกิน
เอากิ่งที่แบบสวยๆอะพี่จะต้มแบบทั้งพวงเลย
โหต้ม
แต่มันหลุดง่ายมากเลยนะ
มันหลุดเพราะว่ามันน่าจะแก่จัดแล้วอะ เออ เจ๊เป็นคนรับ เมื่อเราจะไม่ เมื่อเราไม่มีผักกินแล้วนะคะ เราก็ต้องหาของในหมู่บ้านมากิน มันจะเหมือนดอกแคนะ แต่ว่ามันจะไม่ขม
โอ้โห
เออ เอาดอกที่แบบว่ามันเพิ่งออกอะ น่าจะไม่อันนี้แล้ว เพราะว่าขวดมันเริ่มอันนี้แล้วไง เอาเอา
โอ้โห
ไปจับดิจับดิ
ดอกที่มันอ่อนๆจะอร่อย
รู้ได้ไงเจ๊เคยกินเหรอ
ไม่เคยแค่เดาเฉย
ของกินนะคะ ไม่ได้ไกลจากบ้านแล้วนะคะ บ้านเราอยู่นู่น
โอ้ยตัวเตี้ย ตัวเตี้ยไม่ถึง
พอแล้ว
หนูไม่เห็นแล้วอีก
ๆพอละไปเก็บไอ้ดอก
มันพอแล้วใช่ไหม
อืม
ขาวๆเลย
อ่ะไปเจ๊ไป
พอ พอ พอเจ๊ไหน
นี่
เออ สวย
อันนี้มีใบด้วย
สวยเจ สวยจนไม่กล้ากิน
ใช่สวยมาก
อ่ะจับเจ๊
อ่ะไปเจ๊ แล้วเราก็จะกลับบ้านกันอย่างมีความสุข <laughs> ต้นมะม่วงต้นนี้น่ากินมาก ต้นมะกอกบ้านเขา บ้านเราก็ไม่มีอะไรกินนะคะ ช่วงนี้ต้นชูรสก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะมันเข้าสู่ฤดูร้อนละ นี่บ้านเพื่อนมีนะคะ เขาก็จะมีไอ้อะไรนะ ใบยะนางอะ แล้วก็ต้นตะลิงปิง บ้านเพื่อน <laughs> ดูดิต้นชูรสมินอะ เหี่ยวมาก ขี้เหร่มากช่วงนี้